สวัสดีครับ ผมแก้ว นพเก้าครับ วันนี้เราจะมา แรนดอมนะ ถามไพ่ถึงภาพในอนาคต ของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ใครจะวิ่งเข้ามาหา หรือใครจะเข้ามาในชีวิตคุณ หรือว่าภาพในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร นะครับผม มาฟังดูด้วยความบันเทิงนะครับผม ภาพในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวแทนเปิดไพ่ขออนุญาตเบื้องบนเรียบร้อย เชื่อมกับพลังงานเบื้องบนพลังงานศักดิ์สิทธิ์พลังงานละเอียด เรียบร้อยนะฮะ นะผม นะ ก็ มาดูว่าพลังงานของคนในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ไพ่ขลังก็ออกมาในลักษณะที่ว่า คุณอาจจะพลังงานของคุณเนี่ยนะอาจจะเจออะไร มาเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้าน หลายท่านหรือบางท่านอาจจะเจอกับไสยศาสตร์ มนต์ดำนะ สิ่งลึกลับอะไรประมาณนะครับผม และท่านก็อาจจะเจอคนที่ ไม่อะไรตลบตะแลงนะฮะ พูดจา ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการกระทำการแสดงออกนะ ใจไม่ตรงกับ สิ่งที่ แสดงออกมานะ นี่มันเป็น ภาพพลังงานที่มันอาจจะเป็นเรื่องของอดีตก็ได้นะครับผม แต่เดี๋ยวนี้มันก็ผ่านพ้นไปแล้วใช่ไหม ความลับอะไรต่างๆก็ถูกเปิดเผยออกมา ภาพปัจจุบันของคุณมันพลังงานของคุณมันเป็นพลังงานของ ความรวยอะความมั่งคั่งอะครับผมเห็นไหม เป็นภาพของความมั่งคั่งเป็นภาพในอนาคตที่คุณจะต้อง สัมผัสกับมันนะคือความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหม นะนี่เป็นพลังงานของคุณในช่วงนี้มันเป็นคนที่ ไม่ชอบอยู่นิ่งนะ เป็นคนที่มีไฟ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเห็นไหม นะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนเห็นไหม เห็นไหม หนึ่งดาบ ชัดเจนในเป้าหมายมุ่งมั่นตั้งใจ เขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจอะครับผมว่า ชีวิตมัน จะอยู่ แบบ นิ่งๆไม่ได้ มันจะต้องมีการ ขยับขยายมีการพัฒนามีการเติบโตเห็นไหม คุณทำอะไรแล้วมันมีเขาเรียกว่า The Star นะ The Star นะ The Star ต้องปิดไว้ก่อนครับ The Star ต้องหาอะไรปิดก่อน The Star ต้องหาอะไรปิดก่อนนะครับผม เป็นอะไรที่อาจจะถูก sanction ก็ได้ฮะ The Star หาอะไรปิดก่อน นะครับเห็นไหม นะครับผม นะฮะ คุณทำอะไรแล้วมันมีแรงบันดาลใจนะฮะมีความตั้งอกตั้งใจมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีแรง บันดาลใจในเป้าหมายเห็นไหม เห็นไหม คุณทำอะไรแบบไม่เครียดนะสบายสบายเห็นไหมเก้าถ้วยสบายสบายนะ ในที่สุดเห็นไหม โลกใหม่มันก็บังเกิดขึ้นใช่ไหม ชีวิตเปลี่ยนนะดวงเปลี่ยนใช่ไหม กลายเป็นโลกใหม่โลกใบใหม่ที่มันสดใสใช่ไหม ที่มันสดใส The Star ให้มันสดใส ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจด้วยความที่คุณไม่ชอบอยู่นิ่งไม่ชอบอยู่กับที่นะเห็นไหม ความมั่นคงก็เกิดขึ้นใช่ไหม สี่คทา เลขสี่ในทาง Angel Number ก็หมายถึงความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่นนะเห็นไหม ความเป็นปึกแผ่น นะ มีทุกสิ่งทุกอย่างในที่ท่านปรารถนาเห็นไหมนี่เป็นพลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของคุณเป็นลักษณะนี้ตัวตนของคุณเป็นลักษณะนี้แล้วมันจะมี แล้วในอนาคตภาพในอนาคตมันจะเป็นยังไงนะผมเปิดไพ่ออกมาเป็นลักษณะของไพ่ใบแรกตัว แทนตัวตนเลยก็คือเป็นไพ่เฉลิมฉลองนะไพ่ สามถ้วยเห็นไหม มีการเฉลิมฉลอง happy ending อะไรประมาณนั้นครับผมภาพในอนาคตของคุณ แล้วผมก็ขยายออกมาว่า สามถ้วย นอกจากจะ happy ending ด้านอะไรบ้าง นอกจากจะเป็นด้าน ความสำเร็จด้านการเงินแล้วเนี่ยนะฮะ ธุรกิจการงานแล้วเนี่ยยังมีความเขาเรียกว่า สำเร็จในด้าน ชื่อเสียงก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปนะฮะ The Sun นะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะฮะเกิด ขึ้นมาในพื้นดวงของคุณด้วยแสดงว่าพื้นฐาน basic ของคุณนะดีมากนะเป็นมีเครดิตเป็นที่รู้จัก แล้วก็ยังเป็น ที่นะรักที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่ support สนับสนุนใช่ไหม ใช่ไหม ภายใต้สำรับเป็น The Hermit ในสายจิตวิญญาณหลายท่านนะหรือคุณนะ อาจจะเป็น คนชอบ ฝึก เป็นนักปฏิบัติฝึกจิตอะไรประมาณนี้ครับผม ทำมาสมาธิ ค้นหาความจริง ของชีวิตอะไรประมาณนั้น แล้วไม่ธรรมดาเนี่ยทำด้วยความมุ่งมั่นเลยนะ ทำด้วยเขาว่ามีความลุ่มหลงมุ่งมั่นมี passion เห็นไหม ภาพในคนของคุณ ในที่สุดเห็นไหม ในอดีตในหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะสับสนวุ่นวายฟุ้งซ่านเห็นไหม อานิสงส์ของการฝึกจิตเห็นไหมฝึกจิตนะกลับเข้ามาภายในเห็นไหมอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกเห็นไหม นะ ทำแบบสม่ำเสมอทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจมี passion มีเป้าหมายเห็นไหม ในที่สุดเห็นไหม จิตเห็นไหมจิตของคุณหรือว่า เรื่องการตื่นรู้เรื่องจิตของคุณมันก็มีการพัฒนามีการเลื่อนระดับเห็นไหม หลายๆท่านก็อาจจะตาที่สามตาที่สามนะ ตาที่สามอาจจะเปิดมากขึ้นใต้สำรับเป็น magician ใช่ไหม ตาที่สามเปิดใช่ไหมนะมีอิสระภาพนะมี freedom คือ the เขาเรียกว่า Hierophant ก็ดีนะฮะ Magician ก็ดีนะ แล้วก็ The Hermit ก็ดี The Sun ก็ดีนะ แล้วก็ Temp ก็ดีนะก็หมายถึงว่าจิตของคนมีการเลื่อนระดับนะครับผม มีการพัฒนา ตาที่สามนี่เปิด ผมว่ามีความมั่นใจว่าเปิดเกินร้อยนะเกิน 100% นะ ตาที่สามนะจักระที่หกนะ เพราะเรื่องการตื่นรู้เนี่ย มันมี เกิน 100% นะครับผมการตื่นรู้การ รู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องสัจธรรมอะไรประมาณนี้ครับผม หรือหลายๆท่านอาจจะก้าวเข้าไปสู่มิติที่ห้า นะครับผม มิติที่ห้านะครับผม ก้าวไปสู่มิติที่ห้า นะ มีความรักแบบที่ว่าไม่มีเงื่อนไขนะครับผม รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ คุณเป็นคนที่รู้จัก ปกป้องพลังงานของตัวเองนะฮะเป็นคนขยันขันแข็งใช่ไหม นี่อานิสงส์ของความขยันความมุ่งมั่นของคุณนะมันก็ทำให้กายภาพใช่ไหมฮะ เมื่อภายในมันตื่นใช่ไหม ภายในมันตื่นมันสว่างใช่ไหมนะ ภายในมันตื่นมันสว่างใช่ไหม นะ พบสัจธรรมของชีวิตนะใช่ไหมภายในผ่องใสมีอิสรภาพใช่ไหมไม่เครียด นะหลุดออกจากความเครียดความวิตกกังวลใช่ไหม ความสับสนวุ่นวายอะไรต่างๆมันออกมาหมดแล้ว มันทิ้งไปหมดแล้วมันขจัดไปหมดแล้วเห็นไหม มันเป็น เขาเรียกว่าจิตของคุณมันเป็นเข้าสู่คิงถือถ้วยคิงถือถ้วยก็หมายถึงว่าสุดๆของอารมณ์ความรู้สึกแล้วครับผม สามารถที่จะเขาเรียกว่า balance frequency คลื่นความถี่ในสมองเนี่ยนะผมที่ส่งออกไปในจักรวาลความรู้สึกนึกคิดการพูดการจาการปรับสมดุลอะไรต่างๆคุณมันพร้อมแล้วเห็นไหม มันมีความ คือไม่ตัดสิน ใครๆนะ โดยเฉพาะนะ เรื่องการปกป้องพื้นที่ของตัวเองนะคุณสุดยอดมากอะไรที่มัน toxic อะไรที่มันลบๆกระแสอะไรต่างๆคุณจะไม่ ไปสนใจเลยนะครับผมมันจะอยู่กับปัจจุบันขณะใช่ไหม อยู่กับลมหายใจเข้าออกส่วนมากนะครับผมนะ รู้จักนะพัฒนาตัวเองนะครับผม นะรู้จักเข้ากลุ่มเข้าทีมเห็นไหม ไพ่ใต้สำรับก็เป็น The World ก็หมายถึงว่าคุณผ่านนี่มา ผ่านความยากลำบากผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมผ่านอุปสรรคปัญหาอะไรต่างๆมาหมดเลยเห็นไหม เห็นไหม ในที่สุดมันก็คุณก็ สบายๆในช่วงนี้สำเร็จสมบูรณ์สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านเขาเรียกว่า ด้านการเงิน ด้านความรักอะไรต่างๆมันก็ประสบความสำเร็จใช่ไหม ด้านความรักมันก็คุณก็อยู่ ในภูมิที่มันโอเคอะเห็นไหม สบายๆเลยนะ เห็นไหม นะครอบครัวประสบความสำเร็จใช่ไหม มีครอบครัวมี อะไรต่างๆที่มัน สุดยอดนะครับผมนะ นี่เป็นภาพอนาคตของคุณนะ มันก็สุดๆแล้วนะผมว่า ภาพในอนาคตของคุณมันมี The Sun เป็นเบสิกเป็นพื้นฐาน ในพื้นดวงนะโอเคนะคุณก็ มันจะชีวิตมันจะตอบโจทย์มากเลยนะทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งภายในของคุณนะ มันเขาเรียกว่ามัน มันสอดคล้องกันนะครับ ภายในของคุณมันมีอิสระไม่ยึดมั่นถือมั่นนะมีความ ผ่องใส ความผ่องใสเห็นไหมแล้วก็ กายภาพคือเรื่อง ความเป็นอยู่มันก็เป็นไปตามอัตภาพเห็นไหมอัตภาพของคนคือความมั่งคั่งเห็นไหม มั่งคั่งในอัตภาพของคนนะคือความมั่งคั่งของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แต่คนมันมีมั่งคั่งทั้งภายในและภายนอก ภายในจิตใจของคุณมันก็มันเต็มไปด้วยความ เขาเรียกว่าความสุขแบบแท้จริงนะครับผม คือความสุขเกิดจากอะไรครับพระพุทธเจ้าบอกว่าความสุขคือว่าจิตที่ฝึกดีแล้วใช่ไหมคุณเป็นคนที่ฝึกจิตปฏิบัติตน นะสม่ำเสมอใช่ไหม ฝึกแบบ เอาจริงเอาจังด้วยนะ เอาจริงเอาจังนะ ในที่สุดคุณก็จิตของคุณก็ จิตที่ฝึกดีแล้ว พระพุทธเจ้าว่าย่อมนำสุขมาให้เห็นไหมคุณก็มีความสุขนะครับ อิสระไม่ยึดมั่นถือมั่นอิสระ happy ending เห็นไหม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่านตามหน้าไพ่ครับผมนะ รับเอาพลังงานที่ดีเข้าไปนะครับผมนะ ชีวิตนะ ถ้าเราเชื่อ มันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เราเชื่อนะครับผม เพราะความเชื่อเนี่ยนำมาซึ่งความก็เรียกว่า อาจจะเป็นความ เป็นจริง ตามความเชื่อของท่านก็ได้นะครับผม มันไม่มีอะไรแน่นอนครับผมนะ ความเชื่อศรัทธานะนำมาซึ่งความสำเร็จนะในหลายๆอย่างนะครับผมนะขอให้ทุกท่านสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยทุกคนนะครับสวัสดีครับ